คุณผู้ชมครับวันนี้จะพามาเที่ยวที่สวนพุซาคุณชัยนะครับที่อำเภอบางประหันจ<ม>ังหวัดอยุธยานะครับพุซาพันธุ์นี้เป็นพุซาพันธุ์ใหม่นะครับคุณผู้ชมเป็นพันธุ์ผสมระหว่าง3ามรสกับนมสดนะครับคือลูกจะโตเหมือนนมสดนะครับแต่ว่าจะหวานกรอบอร่อยเหมือน3ามรสนะครับที่สําคัญคือปลูกง่ายมากแล้วก็ลูกดกมากครับอันนี้ปลูก7เดือนนะฮะปลูกแค่7เดือนครับคุณผู้ชมลูกจะดกแล้วก็ออกเต็มต้นแบบนี้เลยครับผม วันนี้วันที่19บาธันวานะครับลูกดกมากคุณผู้ชมสวนอยู่ที่อำเภอบางประหันจังหวัดอยุธยานะครับท่านใดสนใจมาเยี่ยมชมสวนนะติดต่อหาผมได้เลยนะครับเบอร์0877612789ครับเบอร์0877612789 คุณชัยนะครับติดต่อหาคุณชัยคือผมเองนะครับโทรมานัดเวลาล่วงหน้าได้เลยนะครับคุณผู้ชมดูความดกดกมากนะฮะดกมากตอนนี้เก็บวันหนึ่งก็ได้เป็นตันเลยครับขายอยู่หน้าสวนโลละห้าสิบบาทนะครับขายอยู่ที่หน้าสวนโลละห้าสิบบาทชมความโดกฮะแปลงนี้ยี่สิบไร่นะครับทุ่ซาเกือบสองพันต้นนะฮะแปลงนี้ยี่สิบไร่ดกจนกิ่งย้อยเลยครับดกจนกิ่งย้อยเลยแบบนี้เลยฮะ ตอนนี้ที่สวนคือโดกแบบนี้เลยคือโดกมากฮะเก็บวันหนึ่งก็เป็นตันๆเลยโลละห้าสิบาทครับวันนี้วันที่สิบเก้าธันวาอันนี้เก็บมาจะเป็นเดือนแล้วนะฮะทยอยเก็บมาเรื่อยๆครับผมทยอยเก็บมาเรื่อยๆกว่าจะหมดก็ปลายเดือนมีนาปีหน้าครับผมได้เงินทุกวันครับเป็นพืชประหลาดเป็นพืชมหัศจรรย์เป็นพืชลิกชีวิตเลยคุณผู้ชมแปลงนี้ยี่สิบไร่เนี่ยทานานะฮะทานาข้าว แต่ว่าผลผลิตไม่ค่อยดีหรือถ้าผลผลิตดีก็ไม่ค่อยได้ราคาครับก็เลยเปลี่ยนมาปลูกพุทราพันธุ์ใหม่พันธุ์นี้ครับเป็นพุทราพันธุ์ผสมระหว่าง3ามรสกับนมสดนะครับคือลูกจะโตเหมือนนมสดแต่ว่าจะหวานกรอบอร่อยเหมือน3ามรสครับเวลาสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองครับสีเหลืองทองสวยเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูความดกฮะคือดกแบบอภิมหาดกอลังการดกเลยครับแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับความโดกครับดกมากฮะโอ้แบบนี้เลยครับนี่ฮะลูกเวลาสุกนะครับสีนี้เก็บได้แล้วนะครับหวานแล้วนะฮะจะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับลูกสุกจะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับทําอยู่ยี่สิบไร่ฮะน้ำก็ไม่ต้องลดครับแต่ปลูกแรกๆก็ลดหน่อยนะ นะครับแต่ว่าปีนี้แรงครับไม่มีน้ําลดปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่คุณผู้ชมดูครับดูความทนทายาและความโดกฮะปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ครับดูฮะคือเมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่นาครับก็ยกล่องขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับให้มันเป็นพูนๆขึ้นนิดหนึ่งแต่ถ้าใครมีพื้นที่แบบสูงๆเนี่ยคุซาชอบครับไม่ต้องลดเลยนะครับนะฮะไร่หนึ่งปลูกร้อยหกสิบต้นครับ ปลูกห่างระหว่างแถว5เมตรครับระหว่างต้น2เมตรนะฮะจะได้ร้อยหกต้นนะครับจะเก็บแบบนี้ไป2ปีฮะปีที่3จะตัดออกต้นเว้นต้นก็จะเหลือไร่ละ80ต้นครับนี่ได้เงินทุกวันเลยคุณผู้ชมครับเป็นพืชมหัศจรรย์เป็นพืชพลิกชีวิตพืชปลดหนี้ฮะปลูกแค่7เดือนได้เงินฮะถ้าเป็นพืชชนิดอื่นเป็นมะม่วง เป็นขนุนต้องรอสองสามปีครับเป็นมะพร้าวนี่รอหกเจ็ดปีเลยแต่พุทราเจ็ดเดือนครับปลูกเจ็ดเดือนนะครับวันนี้วันที่สิบเก้าธันวาครับกว่าจะเก็บหมดก็ปลายเดือนมีนาปีหน้าพอดีฮะเก็บหมดทุกปีนะครับเราจะตัดตอนนะครับตัดต้นทิ้งฮะนี่เห็นรอยตัดไหมครับเราจะตัดต้นทิ้งให้มันแตกแขนงขึ้นมาใหม่ครับให้มันแตกแขนงขึ้นมาใหม่แล้วหลังจากตัดต้นทิ้งคุณผู้ชมครับอีกเจ็ดเดือนครับได้เก็บอีกเหมือนเดิมฮะ ท่านใดอยากมาเที่ยวชมนะครับมีกิ่งพันธุ์จาหน่ายครับมีกิ่งพันธุ์จหน่ายท่านใดอยากมาเที่ยวชมโทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์0 8 7 7 6 1 2 7 8 9นะครับผมชื่อคุณชัยนะครับอยู่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยายินดีให้คําแนะนําให้คําปรึกษาทุกทท่านเลยที่อยากจะปลูกนะครับมาเยี่ยมชมดูฮะดูความดกมันดกจริงๆนะครับคือดกมากครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็ปลดหนี้ได้สําเร็จจากพุทราเลยครับผมปลดหนี้ได้สําเร็จจากพุทราเลยนะครับแล้วก็จะไม่ดูพืชตัวไหนอีกแล้วนะครับนอกจากพุทราเพราะว่ามันปลูกง่ายมากฮะน้ำท่วมก็ไม่ตายนะครับมีลูกค้าซื้อไปปลูก